สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภควดีศิริล่าค่ะ จากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย วันนี้จะมานำเสนอ Project Brief ในแพลตฟอร์มเพิ่มศักยภาพธุรกิจชุมชนห่วงโซ่คุณค่าด้านนวัตกรรมการผลิตเกษตรปลอดภัยครบวงจร โครงการใหม่ระยะเวลา 3 ปี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ชื่อโครงการฟาร์ม Melon อินทรีย์อัจฉริยะจังหวัดเลย ย้อนไปเมื่อพ.ศ. 2513 จังหวัดเลยในพื้นที่ตำบลน้ำสวย ตำบลนาอาน ตำบลนาดินดำ ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก เป็นผลให้พื้นที่เกษตรอินทรีย์กว่า 30 ไร่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากผลกระทบดังกล่าวทำให้เกษตรกรผู้ผลิตพืชเชิงอินทรีย์ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์จำนวน 5 เครือข่าย ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อความอยู่รอด Dreamer Farm ของคุณนลวัฒน์ คำนุชิต Young Smart Farmer ประจำปี 2512 ก็เช่นเดียวกัน
สวัสดีครับ ผมนุชนรวัฒน์คำนุชิตครับ เป็นเกษตรกร ผู้ผลิต พืชเกษตรอินทรีย์จังหวัดเลย ก็คือทางเราก็จะมีการรวมกลุ่มเครือข่าย เกษตรอินทรีย์ หรือ Organic Thailand อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ โดย พืชที่เราปลูก จะมี ชนิด ก็คือเช่น Melon นะครับ แล้วก็เลมอนสลัด พวก green oak red oak แล้วก็ kale คะน้าข้าวโพด แล้วก็พืชผักตามฤดูกาลนะครับ
การทดลองเพาะปลูกของ Dreamer Farm เริ่มขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 2513 โดยทดลองเพาะปลูกในโรงเรือนเกษตรอินทรีย์ที่ประดิษฐ์ขึ้นจากการศึกษาข้อมูลด้วยตนเอง ผลผลิตครั้งแรกในเดือนมกราคม 2514 จำนวน 300 ต้น เป็นที่น่าพอใจ Melon ได้น้ำหนักมาตรฐาน 1.5 กิโลกรัม ค่าความหวานวัดได้ 14 บริก จำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ 150 บาท สามารถสร้างรายได้กว่า 30,000 บาท ในระยะเวลา 2 เดือนครึ่ง
ในส่วนของ Melon นะครับก็เป็นผลไม้ที่มีมูลค่าสูงเนาะก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 150 บาทต่อกิโลกรัม ในการปลูกหนึ่งรอบนะครับก็คือ จะมีทั้งหมดประมาณ 300 ต้นนะครับ ก็ถ้าควบคุมความหวานคงที่ดีๆนะครับ คุณภาพดีๆ ทั้งโรงเราจะมีรายได้ทั้งหมดประมาณ 30,000 บาทนะครับ
แต่ปัญหาหลักของ Dreamer Farm คือยังไม่สามารถควบคุมปัจจัยในการเพาะปลูกได้ ผลผลิตในอีก 2 รุ่นถัดมาในเดือนมีนาคมและมิถุนายน 2514 Melon มีน้ำหนักไม่ตรงตามมาตรฐาน ค่าความหวานลดลงเหลือเพียง 10 บริก เกิดปัญหาใบไหม้ยกแปลง เนื่องจากอากาศร้อน ระบายอากาศตามธรรมชาติไม่ทัน และยังพบโรคเชื้อราที่ทำให้ Melon แคระแกร็น ส่งผลให้จำหน่ายไม่ได้ราคา สูญเสียรายได้กว่า 30,000 บาทต่อรุ่น เทคโนโลยี Intelligent Farming หรือฟาร์มอัจฉริยะ จึงถูกเลือกมาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาดังกล่าว และจะช่วยยกระดับการผลิตเมลอนอินทรีย์แบบครบวงจรได้ แผนธุรกิจในระยะเวลา 3 ปีจึงถูกออกแบบดังนี้ ในปีที่ 1 จะเป็นการออกแบบและพัฒนาโรงเรือนเมลอนอินทรีย์อัจฉริยะ ร่วมกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง ในการควบคุมปัจจัยการเพาะปลูก คือปริมาณธาตุอาหาร อุณหภูมิและความชื้นสัมผัสแบบแม่นยำ และติดตามข้อมูลแบบเรียลไทม์ด้วยสมาร์ทโฟน ในปีที่ 2 จะเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล อาทิ Image Processing ในการควบคุมการเก็บเกี่ยว การขนส่งและการจำหน่าย ตลอดจนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินค้า และในปีที่ 3 จะเป็นการบูรณาการการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ ผนวกกับการท่องเที่ยว และการพัฒนาคลัสเตอร์เครือข่ายเกษตรอินทรีย์อัจฉริยะจังหวัดเลย เพื่อยกระดับเกษตรในยุคดิจิทัล ทั้งนี้เมื่อสิ้นสุดระยะเวลา 3 ปีจะสามารถเพิ่มผลผลิตจาก 300 ต้นเป็น 500 ต้น และอาจสร้างกำไรได้ไม่น้อยกว่า40%ของเงินลงทุน
เกษตรกรที่ไม่มีผลผลิตก็เหมือนกับคนตกงานนะคะ ชื่อโก้ค่ะ เป็นเกษตรกรเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดเลยค่ะ ในสถานการณ์โควิด-19 นี้นะคะ จะทำอย่างไรให้ผลผลิตทางการเกษตร ที่ปลอดภัยจากสารเคมี ปลอดภัยกับผู้ผลิต ผู้บริโภค แล้วก็สิ่งแวดล้อม เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง มีมาตรฐาน เพียงพอต่อความต้องการ แล้วก็ทันเวลา การใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตร และอาหารที่ปลอดภัย จะช่วยยกระดับเกษตรอินทรีย์ของพวกเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ขอบคุณที่กรุณารับฟังข้อเสนอโครงการค่ะ และช่วยเป็นกำลังใจให้เครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดเลยต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ